บ่วงกรรมตอนที่ 1บทประพันธ์ของคนพลัดถิ่น เสียงลูกตุ้มนาฬิกาโบราณที่ผนังห้องดังลั่นบ้าน จนสามารถได้ยินไปถึงหน้าบ้าน ฝ่าความเงียบงันปราศจากเสียงรบกวนใดๆมันเหมือนกับทุกอย่างบนบ้านหลังนี้ มันหยุดการเคลื่อนไหว แม้แต่เวลามันก็หยุดด้วยเช่นกัน สายลมที่พัดอยู่ข้างนอก หอบหิ้วเอาใบไม้แห้งๆปลิวลากไปกับพื้นปูนซีเมนต์ ราวกับว่ามีใครสักคนหนึ่ง กำลังกวาดพื้นอยู่ ทั้งๆที่ไม่มีใครกวาดเลยสักคน บ้านพิรมบุรี เป็นบ้านครึ่งตึก ครึ่งไม้รูปทรงทันสมัยสไตล์ยุโรป ที่ผู้มีอันจะกินทั้งหลายชื่นชอบบ้านลักษณะนี้ บ้านหลังนี้เป็นบ้านคุณพิสารคหบดีเก่า ที่เกษียณอายุราชการแล้ว มันถูกสร้างอยู่เกือบท้ายสุดในซอย ซึ่งไม่ค่อยจะมีรถยนต์วิ่งเข้ามา นานๆจะได้ยินเสียงกระดิ่งรถสามล้อดังกริ่งๆผ่านไปมา ชายชรา นั่งอยู่บนเก้าอี้โยกที่เก่าคร่ำคร่าเต็มทน มันจึงทำให้เกิดเสียงเอียดอาร์ตดังทุกครั้ง ที่ถูกคนนั่งโยกแต่ละครั้ง สายตาของชายชรา มองไปยังหน้าต่างที่ถูกเปิดไว้ ด้วยสายตาที่เหม่อลอย เขาไม่ได้สนใจที่บานหน้าต่างถูกลมพัดเข้ามากระทบกับขอบวงกบ จนเกิดเสียงดังปังปัง ชายชรา หลับตาลงช้าๆ ปล่อยให้บานหน้าต่างถูกลมพัด มาตีกับวงกบหน้าต่างอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งสายลมนั้นหยุดลง ไม่มีเสียงดังปังปังอีกแล้ว ไม่มีแม้กระทั่งลมหายใจของชายชรา50 ปีต่อมา บางกอกเจริญขึ้นมาอย่างก้าวกระโดด ถนนหนทางถูกสร้างขึ้นมาหลายสาย รวมไปถึงตึกรามบ้านช่องห้องหอก็เริ่มมีมากขึ้น สมแล้ว ที่ค่าเช่าถูก ก็อยู่สลึกอย่างนี้นี่ สมภพพูดกับตัวเอง สมภพหนุ่มจากต่างจังหวัดที่มีความฝัน จะมาสร้างอนาคตในเมืองหลวง ขณะที่เขากำลังมองหาห้องเช่าราคาถูกอยู่นั้น ก็มีชายชรานำแผ่นใบปลิวบ้านเช่ามาให้เขาดู ทำไมมันถูกขนาดนี้ครับลุง นี่ลุงหลอกผมหรือเปล่าครับ สมภพ พูดอย่างไม่ค่อยจะเชื่อนัก แต่เขาพูดด้วยความเคารพตามแบบเด็กต่างจังหวัดที่ถูกสอนให้เคารพผู้ใหญ่ พ่อหนุ่ม ก็ไปดูก่อนยายลุงพูดเลย ชายชราวัย60 กว่าปีพูดกับสมภพ ด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบและใบหน้าที่เฉยเมย หลังจากที่สอบถามข้อมูลบางอย่าง เท่าที่ผู้เช่าต้องรับรู้เพื่อประกอบในการตัดสินใจ สมภพฟังแล้วสมองของเขาก็เริ่มทำงาน เขาคิดดูแล้วถึงแม้ว่าบ้านจะอยู่ในซอยลึกไปหน่อย และบ้านหลังนี้จะดูเก่าไปบ้าง แต่หากลบกลบหนี้กับค่าราคาเช่าราคาถูกที่อยู่ในเมืองหลวงที่นี่ ก็จัดว่าใช้ได้เลยทีเดียว ตัวสมภพเอง ก็ไม่อยากอยู่รวมกับใคร เพราะตั้งแต่เขาเป็นเด็กที่บ้านพ่อก็มีพี่น้องถึง7 คน หากนับเขาเข้าไปด้วยก็8 คน ยังมีอาสัน น้องชายของพ่อที่มีอายุแก่กว่าเขาเพียง2 ปี จอมเอาเปรียบที่มักจะรังแกเขาตั้งแต่เด็ก สมภพ จึงคิดที่จะมีบ้านหลังใหญ่อยู่คนเดียว ก็ได้ครับแล้วผมจะดูวันอาทิตย์นะครับ สมภพบอกกับชายชรา และนั่น เป็นสาเหตุให้สมภพต้องมาดูบ้านเช่าหลังนี้ ชายหนุ่ม มองไปรอบๆตัวบ้าน มองเห็นใบไม้แห้งร่วงหล่นอยู่เต็มพื้น เหมือนกับว่าไม่เคยมีใครมาเก็บกวาด ตัวบ้าน มองดูภายนอกก็เก่าๆ แต่ก็คงยังสภาพแข็งแรง เป็นเพียงสีที่ทาตัว บ้านเก่าไปเท่านั้น มีใครอยู่ไหมครับ ผมมาขอเช่าบ้านนะครับ เงียบ ขอโทษนะครับ มีใครอยู่ไหมครับ สมภพพยายามเรียกอยู่ 2-3 ครั้ง ผลก็คือทุกอย่าง ตกอยู่ในความเงียบ ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก ชายหนุ่ม ยกโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์ที่เขียนไว้ที่แผ่นใบปลิว ติดตะริตะริติดติด ติดตะริตะริติดติด เสียงสัญญาณลากยาวสักพักก็มีเสียงตอบรับจากปลายสาย สวัสดี เสียงชายชราดังออกมาจากลำโพงโทรศัพท์เหมือนกับคนจะสิ้นแรงพูด ผมจะมาสมภพพูดไม่ทันจบก็ถูกปลายสายพูดขึ้นมาก่อน เช่าบ้านใช่ไหม ใช่ครับสมภพ และร่ำรักพูดออกไปแต่ภายในใจกลับคิดไปอีกอย่าง ที่เราคิดถูกหรือเปล่าวะเนี่ย เสียง มันน่ากลัวชิบ ประตูไม่ได้ล็อกเดินเข้ามาเลย เสียงปลายสายดังออกมาจากโทรศัพท์ในมือของสมภพ ครับ ชายหนุ่ม ปิดสัญญาณโทรศัพท์ ก่อนที่จะก้าวเท้าไปยังหน้าประตูบ้าน แกรก เสียงลูกบิดประตูดังขึ้น พร้อมกับเสียงบานพับประตูดังขึ้นเหมือนกับสนิมเกาะบานพับที่ไม่เคยเจอน้ำมันมาหยอดเลย ทันทีที่ประตูเปิดออก กลิ่นเหม็นเน่าเหม็นอับก็โชยมาแต่จมูกสมภพเข้าอย่างจัง จนเจ้าตัวต้องเอามือมาบีบจมูกเอาไว้ ภายในบ้านสลวยราง คงมีแสงสว่างจากประตูที่สมภพเปิดเท่านั้น หน้าต่างทุกบานปิดสนิทไม่มีช่องให้ระบายอากาศ บ้านไม่มีคนอยู่ ไม่ได้เปิดหน้าต่าง มันก็ไม่กินแบบนี้แหละ เสียงของชายชราพูด เหมือนกับว่าล่วงรู้ความคิดของสมภพ พร้อมกับมีร่างของคนเดินลงจากบันได เป็นหญิงสาวอายุราวๆ30 กว่าถึง40 กว่าปี สมภพนึกตกใจที่ชายชรานั่งอยู่ในมุมมืด บนเก้าอี้โยกที่พูดคุยกับตัวเอง พร้อมกับเงาร่างของผู้หญิงปรากฏเที่ยวราวบันได เธอใส่เสื้อคอกระเช้า นุ่งผ้าถุงสีดำ หน้าอกอันใหญ่โตของเธอกระเพื่อมขึ้นลง ตามจังหวะก้าวลงบันไดของเธอ ตรงไปที่ชายชรา จากรูปร่างของหญิงสาว ดึงดูดสายตาของสมภพให้เป็นมันวาว แต่ในใจก็นึกหวาดกลัวจนเขาอยากจะเพ่นหนีไปเสียเลยตอนนี้ ติดที่ว่าค่าเช่าที่ถูกแสนถูกแบบนี้ เขาจะไปหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ไม่เป็นไรครับ สมภพ พูดติดอ่างขึ้นมาเสียอย่างนั้นแหละ สมภพเซ็นสัญญาเช่าบ้านพร้อมกับส่งเงินค่าเช่าให้หญิงสาว เธอรับเงินพร้อมกับหยิบเอกสารแล้วยื่นให้ พร้อมกับประคองชายชราเดินออกไปที่ประตูบ้าน ขณะนั้นเอง ก็เกิดกระแสลมพัดอย่างแรงเหมือนกับว่าฝนกำลังจะตกลงมาอย่างนั้นแหละ เสียงลมพัดกระหน่ำอะไรสักอย่างหนึ่งปลิวมากระแทกฝาบ้านด้านหลังสมภพ จนเขาเองต้องหันกลับไปมอง ฝนถ้าจะตกหนัก สมภพพูดพึมพำ ก่อนจะหันกลับไปทางหญิงสาว และชายชราที่กำลังเดินออกไป เพื่อจะบอกให้ทั้งสองไม่ต้องรีบออกไปตอนนี้ เพราะฝนเหมือนกำลังจะตกลงมา แต่คุณพระคุณเจ้าช่วยด้วยเถอะ สมภพ มองไปร่างของหญิงสาวกับชายชราเคลื่อนไหวไปที่ประตูหน้าบ้าน แต่ว่า เท้าของทั้งสองคนลอยอยู่ในอากาศ ลอยไปที่ประตู ตอนนั้นนั่นเอง ก็เกิดฟ้าแลบแปรปราบขึ้นมา พร้อมกับส่งสายอัศนีบาทฟาดเปรี้ยงลงมา จนทำให้สมภพต้องยกมือขึ้นมาบังดวงตาเอาไว้ พอลืมตาขึ้นมา ร่างหญิงสาวกับชายชรานั้น ก็อันตรธานหายไปจากที่ตรงนั้นแล้ว คุณพระช่วยด้วยเถิด สมภพขึ้นมาในใจ พร้อมกับก้าวขาวิ่งไปที่ประตูอย่างรวดเร็ว แต่ไม่ว่าเขาจะออกแรงวิ่งเร็วสักเท่าไหร่ ก็ไม่ถึงประตูสักทีมันเหมือนกับประตูบานนั้น มันลอยหนีเขาไปเสียอย่างนั้นแหละ สิ่งรอบๆตัวของสมภพเริ่มเป็นสีเทาๆทุกอย่างเลือนรางไปหมด มองทุกอย่าง มันลอยวนเวียนไปรอบๆตัวสมภพ ขยับตัวไม่ได้ สมภพพูดออกไปไม่มีเสียง แต่เขารับรู้ว่าเขาพูดอะไร ร่างของเขาลอยกลับเข้าไปในตัวบ้าน จากนั้นก็ขึ้นไปชั้นสอง แสงสว่างจากกระจกที่อยู่เหนือบานหน้าต่าง ทำให้มองเห็นสภาพในห้องได้อย่างชัดเจน ร่างของสมภพลอยมาหยุดยืนที่ หน้ากระจกเงาบานใหญ่ ก่อนที่ร่างของเขาจะจมเข้าไปในกระจกบานนั้น ชายหนุ่ม รู้สึกหวาดกลัวขึ้นมา มันคล้ายกับว่าเขาถูกจับขังเอาไว้ในห้องมืด ที่ไม่มีแม้แต่ประตูหน้าต่างจึงทำให้ห้องทั้งห้องตกอยู่ในความมืด แต่แล้ว แสงสว่างก็ปรากฏขึ้นมาทางด้านหลังของสมภพ เขารีบวิ่งไปที่แสงสว่าง ที่มีลักษณะเหมือนกับประตู เมื่อไปถึงเขาต้องชะงักกับภาพที่มองเห็นอยู่ตรงหน้า เด็กสาวคนหนึ่ง หน้าตาน่ารัก เธอน่าจะมีอายุประมาณ 17-18 ปี ผิวของเธอขาวเนียนคิ้วคมเข้มรับกับใบหน้ารูปไข่ เธอสวมใส่เสื้อผ้าแปลกๆไม่เหมือนกับหญิงสาวสมัยนี้ ช่วยด้วยครับช่วยผมด้วย สมภพตะโกนดังลั่นพร้อมกับยื่นมือออกไปหาเธอ แต่ทว่าเขาไม่อาจยื่นมือออกมาสัมผัสหญิงสาวได้เลย เหมือนกับว่ามือของเขาถูกกระจกขวางกั้น กระจกเหรอ สมภพพึมพำออกมาพร้อมกับใช้มือทุบสิ่งที่กีดขวางอย่างบ้าคลั่ง ปังปังปัง คุณแม่คะ ใครซื้อคันช่องนี้มา หญิงสาวลองถามผู้เป็นแม่ ที่นั่งอยู่ที่โซฟาหนังสีดำ เคียงข้างชายวัยเดียวกัน หรือว่าคุณพ่อซื้อมาจากละสำเพ็งคะ หญิงสาวเปลี่ยนคู่สนทนา ดาวัดซื้อมาจากปีนางมาฝากลูกสาวของพ่อนะสิ คุณพิสาร พูดกับลูกสาว เขาหมายมั่นให้ลูกสาวของตนออกเรือนกับวัฒนา เด็กหนุ่มนักเรียนนอกบุตรชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณหลวงประสิทธิ์ ซึ่งผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย ต่างก็มีความยินดีที่จะได้เกี่ยวดองกัน เด็กสาว มีสีหน้าสลดลงเมื่อผู้เป็นพ่อพูดถึงชายที่ชื่อวัด แต่นางกลับไม่ได้พูดสิ่งใดออกมา เธอใช้มือสัมผัสกระจกก่อนที่จะเดินจากไป เป็นอะไรไปนะลูกหนูไม่ชอบคันช่องนี่หรือจ๊ะ ผู้เป็นแม่ถาม หนูไปหัดโรงครัวกับแม่อ่อนนะคะคุณแม่ หญิงสาวพูดกับผู้เป็นแม่พร้อมกับเดินจากไปทันที ดูเหมือนลูกฟ้าจะไม่ชอบพ่อวัดเลยนะคุณเพียงเดือน แม่ของปลายฟ้า พูดกับคุณพิสารผู้เป็นสามี อยู่กันไปก็รักกันเองนั่นแหละคุณเดือน ดูอย่างคุณสมัยสาวๆสิใช่ว่าจะชอบผมสิที่ไหนเล่า คุณพิสารพูดกับภรรยายิ้มยิ้ม ถ้าลูกฟ้าหัวอ่อนสักหน่อย เดชเองก็ไม่หนักใจอย่างนี้หรอกค่ะคุณ น้ำเสียงของคุณเพียงเดือนเป็นกังวล มองแผ่นหลังของลูกสาวที่เดินจากไป ปลายฟ้า เธอรู้จักผู้ชายที่พ่อแม่ของเธอจับคุมถุงชนให้เป็นอย่างดี สมัยเป็นเด็กนายวัฒนาจะมาที่บ้านเธออยู่บ่อยๆในสายตาของปลายฟ้า วัฒนาเป็นคนที่เห็นแก่ตัว และโมโหร้าย มีบ่อยครั้งที่เธอถูกวัฒนาทำร้าย ในยามที่เขาโมโห เธอจึงไม่ชอบทุกครั้งที่พ่อแม่พูดถึงผู้ชายคนนั้น แต่ชะตาชีวิตถูกผู้เป็นแม่ กำหนดในเรื่องคู่ครอง ปลายฟ้าต้องก้มหน้ารับอย่างขมขื่นใจ หลังจากนั้นไม่นาน คุณมณีรัตน์และคุณพินิจ ก็มาสู่ขอมั่นหมายปลายฟ้ากับวัฒนา ลูกฟ้า พาพี่เขาไปเดินดูรอบๆบ้านสิลูก คุณเพียงเดือนบอกกับลูกสาวด้วยหวังให้ทั้งสองคนได้ทำความคุ้นเคยกัน หลังจากที่ทั้งสองฝ่ายตกลงกันเรียบร้อยแล้ว เชิญทางนี้ครับพี่วัด ปลายฟ้า ลุกขึ้นพร้อมกับเอ่ยปากชวน วัฒนาเองก็พอใจในรูปร่างหน้าตาของหญิงสาว ที่ตนเคยเล่นด้วยในสมัยที่ยังเป็นเด็ก คิดไม่ถึงว่าปลายฟ้าจะเป็นหญิงงามอย่างนี้ น้องฟ้าสวยขึ้นนะ วัฒนาทำตาหวานเยิ้ม ขอบคุณครับพี่วัด หญิงสาวตอบ ด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบไม่หวั่นไหวไปกับคำพูดของชายหนุ่ม ทั้งสี่คน อยู่สนทนากันจนกระทั่งอาหารเย็น ครอบครัวของคุณพินิจจึงได้นั่งรถสามล้อกลับไปบ้านของตนเอง พ่อครับผมจะได้แต่งกับน้องฟ้าวันไหนครับวัฒนา ถามผู้เป็นพ่อ เรื่องนี้ก็ต้องแล้วแต่แม่ของแกแหละต้องไปให้ท่านพระครูที่วัดดูฤกษ์ดูใจก่อน คุณพินิจบอก ทำไมต้องไปดูด้วยล่ะครับแม่ ไม่ต้องไปดูแล้วล่ะครับผมเป็นว่าวันอาทิตย์หน้านี้แต่งเลย วัฒนาพูดอย่างคนไม่เชื่อถือ ตามแบบฉบับของหนุ่มนักเรียนนอก ที่ไปเห็นความศิวิไลต่างบ้านต่างเมืองมาแล้ว จึงคิดว่าการดูฤกษ์ยามต่างๆเป็นสิ่งงมงายไร้สาระ นี่แกจะบ้าไปเลยเหรอตาวัดของอย่างนี้มันเป็นประเพณี จะทำอะไรทรงเดชได้อย่างไร คุณมณีรัตน์ร้องโวยวายไม่เห็นด้วย คุณนี้ใจเย็นก่อน ผมว่าลูกวัดก็ถูกนะเอาเป็นว่าเราแจ้งให้พิสารตามที่ลูกวัดบอกเถอะ คุณอาก็บอกเขาไปว่าเราไปดูมาแล้ว ท่านมาครูว่านี่เป็นเรื่องที่ดีที่สุดทำไมงั้นต้องรออีกปีหน้าแต่ ไม่มีแต่แล้วคุณเอาตามนี้แหละ ขอบคุณครับพ่อ ถ้างั้นผมขอออกไปเที่ยวก่อนนะครับ แล้วจะกลับบ้านให้ดึกนะลูกนะ เสียงคุณมณีรัตน์พูดไล่หลังลูกชาย ก่อนที่จะหันกลับมาทำตาเขียวใส่ผู้เป็นสามี คุณอย่ามองผมแบบนี้เลย คุณเองก็รู้ว่าฐานะทางบ้านของเราตอนนี้เป็นอย่างไร ถ้าเราแต่งกับลูกสาวพี่สาร ก็ยังมีหวังได้รับความช่วยเหลือจากพี่สาร ทำไมอย่างนั้น แม้แต่บ้านหลังนี้ก็ถูกแบงค์ยึด แต่นี่ รู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังสร้างบาปยังไงไม่รู้ค่ะ จะบาปหรือบุญครั้งไหนก็ต้องเอาแล้วล่ะคุณ ค่ะ 2 วันต่อมาที่บ้านพิรมบุรี อะไรนะคะพี่นี้ ทำไมถึงได้ไวขนาดนี้ล่ะคะ คุณเพียงเดือนเอามือทาบอก พอคิดไปถึงว่าจะได้ฤกษ์แต่งไวอย่างนี้ ท่านพระครูบอกว่าถ้าไม่เช่นนั้นต้องรอไปถึงปีหน้าเลย คุณมณีรัตน์ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ เล่นเอาคุณเพียงเดือนหน้าตาเยเก หันไปมองทางคุณพิสารผู้เป็นสามี อาทิตย์หน้าก็อาทิตย์หน้าเถอะนะ ตกลงเอาตามความเห็นของคุณมณีก็แล้วกันนะ คุณพิสารตัดบท คุณพี่ว่า มันจะไม่ไวไปเลยคะ ปีหน้าค่อยแต่งกันยังได้ ลูกสาวเราก็อายุน้อยอยู่ แม่เดือน ไม่กลัวว่าพ่อวัดไปคว้าเอาลูกสาวบ้านอื่นเข้าหอหรือ ผมได้ข่าวมาว่าพ่อวัดได้งานทำในกระทรวง คนก็รู้ว่าที่กระทรวงนั้นไม่ขาดผู้หญิง สู้ให้ลูกเราแต่งก่อนจะได้ไม่มีปัญหา ค่ะ พ่อกับแม่หวังดีกับลูกนะฟ้า เพียงเดือนบอกลูกสาวในวันที่ส่งตัวบ่าวสาวเข้าห้องหอ ฟ้าลูกค่ะแม่ เสียงของปลายฟ้า จมหายไปในลำคอ อย่าร้องไห้สิลูกโบราณเขาถือวันแต่งงานเขาไม่ให้หลั่งน้ำตา คุณเพียงเดือนผู้ปลอบใจพร้อมกับเช็ดน้ำตาให้บุตรีของเธอที่มีเพียงคนเดียว ค่ะแม่ ปลายฟ้า พยายามกลืนความขมขื่นใจลงท้อง แล้วก็ยิ้มเศร้าๆให้กับเพียงเดือนผู้เป็นแม่ พร้อมกับโผเข้าไปกอดซึ่งมันอาจจะเป็นกอดแห่งความสุขครั้งสุดท้ายก็ได้ สมภพ ที่อยู่ในกระจกเงาเขามองความเป็นไปของคนในบ้านหลังนี้ด้วยความฉงนสงสัย ว่าตัวเขาเข้ามาเกี่ยวข้องกับครอบครัวนี้ได้อย่างไร ก็กระทั่งเขา ได้เห็นผู้ชายที่ชื่อวัฒนาเขาถึงได้สิ้นความสงสัย เพราะว่าผู้ชายคนนั้น มีหน้าตาอรไม้คล้ายคลึงกับเขา และในความรู้สึกของสมภพเองก็เข้าใจว่านั่นคือตนเองในภพก่อนหน้านี้ เขารู้สึกภูมิใจในตัวเองที่ได้ครอบครองหญิงสาว ที่มีรูปโฉมสวยงามอย่างปลายฟ้า สมภพ ยืนมองพิธีแต่งของตัวเองกับปลายฟ้าผ่านกระจกเงาซึ่งทุกอย่างก็ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย ท่ามกลางความชื่นมื่นของแขกเหรื่อที่มาร่วมงาน มีหญิงสาวหลายคนมายืนตรงหน้ากระจกเงา แน่นอนละ สมภพ ก็ตะโกนร้องให้เธอทั้งสองช่วย แต่ก็ไม่มีใครได้ยินเสียงของเขาเลย เขาใช้มือต่อยไปที่กระจกบานนั้น ด้วยหวังจะให้ใครสักคนได้ยินเสียงของเขา แต่การกระทำของเขามันเปล่าประโยชน์จริงๆ หมายเหตุคันช่องคือ กระจกเงารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีกรอบสองชั้นเอียงเข้าออกได้